โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายด้วยศิลปวัฒนธรรมไทย เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ โดยศิลปวัฒนธรรมไทย โดยต้องมีการรวมกลุ่มไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน ที่มีสมาชิกอย่างน้อย สอง ช่วงวัย ซึ่งโครงการจะสำเร็จได้นั้นต้องทำกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคณะทำงานจำนวน หกถึงสิบ คน ที่มีตัวแทนจากกลุ่มวัยต่างๆ และตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจข้อมูล พฤติกรรมการทำกิจกรรมทางกายของคนในชุมชนทุกช่วงวัย สอง จัดเวทีประชาคม เพื่อคืนข้อมูลและให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการทำกิจกรรมทางกาย จากนั้นร่วมกันกำหนดข้อตกลงการทำกิจกรรมทางกายด้วยศิลปวัฒนธรรมไทยของคนในชุมชน สาม คนในชุมชนรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางกายด้วยศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ตามวันเวลาและสถานที่ที่ตกลงไว้ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือน คณะทำงานติดตามและเก็บข้อมูลการทำกิจกรรมทางกาย เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน สี่ ประชุมสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อสรุปผลลัพธ์สำคัญ ดังนี้ สมาชิกของกลุ่มอย่างน้อยร้อยละ แปดสิบ เข้าร่วมทำกิจกรรมทางกายด้วยศิลปวัฒนธรรมไทย อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เมื่อชุมชนลงมือทำกิจกรรมครบถ้วนแล้ว จะทำให้คนในชุมชนอย่างน้อยสองช่วงวัย มีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น และยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไป